สามีเป็นคนชอบทำอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำอาหารอร่อยด้วย
ทำอาหารเก่งมากและอร่อยด้วย ก็เขาทำดีเกินไปไง ไขมัน ชีสอ่าอะไรทุกอย่างนมเนยนมเนยนี่กินเต็มที่ทานเต็มที่ ห้าสิบหก
ห้าสิบหกซึ่งปกติต้องเก้าสิบใช่ไหมฮะ
ห้าสิบหก ใช่
อืมอันนี้เป็นผลกระทบหรือเปล่าครับ
กระทบกระทบมากเลยกระทบเขามากที่สุดเลย ไม่ทำไม่ทำอย่างนั้นเลยทำแบบที่เป็นแบบพวกผัก คือคือคือไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทำแล้วแบ่งว่าเราทานผักเขาทานดีหรืออะไรนี้นะ
อืม อ่า
ทานเหมือนเราทุกอย่าง รักเขามากเลย
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคนจัดการให้ทุกอย่างเลยว่าเออต้องกินนี่นะต้องเอานี่นะแล้วเขาก็แบบว่าเป็นคนที่ชอบทานไอ้พวกแบบว่า ไอ้พวกหมูติดมันอะไรเงี้ยเขาก็เลยหยุดทุกอย่างเขาก็จะไม่กินเขาจะกินแบบเราเลยตอนนี้
อืม
ลูกเลิกก็ต้องทำตามที่ในแบบว่าหมอสั่งต้องทานแบบเราเหมือนกัน
อืม
เพราะลูกเขาก็อ้วนเหมือนกันเขาก็จะลดได้ไปในตัวเขาก็บอก
โอเค
ตัวเธอเนี่ยว่างมาให้ฉันมาลงเพื่อฉันจะมาหาที่มิตรไมตรีเนี่ยฉันอยากจะทำแบบนี้ฉันอยากจะให้เขาเยี่ยมบ้านฉันแบบนี้
<laughs> อ่าโอเค
เขาอยากจะมาแบบนี้
อืม
ซึ่งเขามีตังค์มากกว่าเราอีก
อ
อืมืเขาอยากจะมาอยากมาเข้ากลุ่มแบบนี้
ม อ่า
อืม
อืมเดี๋ยวบอกก่อนนะไม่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 ได้แบบไม่ได้เลือกนะครับว่ามีตังค์หรือไม่มีตังค์อ่าแต่ว่าผมก็ได้ยินอ่ะเขาอ่ะคืออยากอยากมีคนบริการอยากมีคนที่แบบดูแล
ใช่ใช่ เออเขาบอกว่าดีดีกว่าของเขาของเขานี่ต้องเขาต้องพาตัวเองไปไปหาแต่นี่หมอเนี่ยมาหาเราถึงบ้านเลยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็บอกเออเขาดีดีนะอะไรเงี้ยเออที่นี่ดีนะ
อ่า
เขาว่าอย่างนี้เขาอยากมาลงที่บ้าน
โอเค ขอบคุณมากนะครับ